แม่ขอทิชชู่เพิ่มหน่อย กินไหม
อ๋อ สิ่งที่จุด เออดีต้องยิ้มแบบนี้
คือถ้าบอกว่าเนื้อคู่มาจะหน้าเหมือนกันนี่ยากเลยนะ
ไอ้แต้มมึงเป็น
โอ้โหช่วยด้วยมันจะฆ่าเลยนะ
เออ ชิบหาย
เออ
เจ็บเท้าลุกแล้วเจ็บเจ็บขาเจ็บขาโอ้ยเต็ม
ขาพี่ไผ่
เยอะเลย ขาไม่จะหักแล้วเนี่ย
เออ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยทุกคนมันจะมีคนลุกจากเก้า
เออเด็กสมัยนี้นะ
ไอ้เหี้ย
มีอะไรนิดอะไรหน่อยก็ใจร้อน ไม่หัดพูดคุยแก้ปัญหา เด็กมันใจร้อน
อย่าอย่าอย่าจะตกเตียง
อ๋อตีนจะโดน
มันจะตกเตียง
ล่าสุดคือไม่ตีนไก่แล้วนะ
แล้วทำไมที่ว่าข้างเตียงเยอะจังวะ
แม่โคตรเจ็บขาเลยเมื่อกี้
มือกูจะ
ไม่ตีนไก่แล้วตีนกูแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย มือกูจะหักแล้วดิ
ไอ้เหี้ยกูปวดท้อง
แต่พี่ไม่ผิวดีจริง
หรอ
เออ